ดูจิ้มเสร็จแล้วใส่นี่
ได้แล้วได้แล้วไงได้แล้ว
โอเคอ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยฝนตก
ใช่อืม
นี่แม่แม่กลับหลังเลยเหรอ
อืม
กลับหลังเออกลับหลังเลยรุ่นไหนแม่
อืม
เอาไงเอาอีกหน่อยเสร็จแล้วเหรอพอแล้ว
อืม
ทำแบบเมื่อกี้เหรอ
อืม
ได้แล้ว
โอเคทำอีก
นี่พอแล้ว
อืมโอเคมาไปเอาไม่ใส่มัน
แม่มาแม่
น้ำตาลทรายหยิบใส่เทเลย เทเลยใส่เลยใส่หมดเลย
แล้ว
อ่ะอันนี้น้ำมันหอย
อันนี้เหรอ
อืมใส่เลยใส่เลยอันนี้เอาช้อนเขี่ยๆออกมาได้ไหมลูกเดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวพ่อดูให้อีกมาด้วยเพิ่งมา แล้วก็ซอสปรุงรสอย่าให้หกนะ
ไม่เหรอ
ใส่เลยใส่หมดเลย
ตรงนี้เลยเหรอ
หมดเลยครับ
หมดแล้ว
อ่าวางไว้แล้วก็ซอสพริกซอสพริกอันนั้นวางก่อน ซอสพริก
ออฟฟิศเขตเหรอ
ซอสพริกใส่หมดเลย อ่ะใช้นี่ด้วยโอเค
เจ้า
พอช่วย
แต่ให้ฟรีเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวลองเขี่ยดูอืมหมดยางหมดยาง
หมดแล้ว
หมดแล้ววางไว้ ซอสมะเขือเทศต่อ แล้วก็เทแล้วก็ใช้ช้อนกวาดออกมาลูก เทเลยแล้วเอาช้อนกวาดออกมาอืมเอาดูสิหมดหรือยัง
หมดแล้ว
แล้วก็ดูหน่อยแล้วก็เนยใส่เนยให้หมดเลย
ไอ้มืออย่างเดียวเหรอ
ใส่เลย ใส่ให้หมดเลยครับ
หมดแล้วเนี่ย
โอเค ใส่ครบแล้วเดี๋ยวเรามาจะขยับมานั่งขยำ
ใช่ เอาให้ทั่วเอาให้ไก่ไก่ไหนยังไม่โดนซอสเอาเลย
มันโดนท่อไหน
ไหนอันไหนยังไม่โดนเห็นนะ
แล้วเนี่ย
อ่ะ
มันโดน
อันนี้อ่ะอันนี้ยังไม่โดนซอสเลย
โดนแล้ว
อ๋อโอเคขยำอีกขยำอีกขยำขยำขยำเหมือนแป้งโดเลยอะครับลูก
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม เอ้ย
โอ้
ดูแหละยู我说了要哭，这个去了。ดูดูดูพ่อครับมันอยากคนอยู่
ขยำเลยขยำเลย
ขยำอยู่
อืม
อืมมันต้องทำแบบนี้ เสร็จแล้ว โอ้โห
เอาอีกเอาอีกเอาอีกนิดนึง
ไปแล้วเหรอ
เออเอาอีกเอาอีกนิด
ไม่มันไปแล้วค่อยดูแล้วเนี่ย ดูพอพอแล้วดูเหมือนทอมบี้เลยอ่ะเออเว้ยอะไรติดป้าป้าล้างมือก่อนนะ
โอเค
พอแล้ว ดูดูดู
ข้างนี้แปะฝั่งนี้อ่ะ แล้วก็ต้องก็แปะ
แปะเลย
อืม
อืม
อ่ะ
เอาเลย
เอาฝั่งนู้นดึงตึงตึงดึงตึงตึงโอเค
พ่อกลับตรงนี้ด้วยนะเอาหมดก่อนนะพ่อวางกล้องด้วยนะ
โอ้ยขาดเลย
พ่อพ่อหมุนให้
เป็นไรไหมแม่
อืมจะเป็นไรไม่เป็นไรหรอก
ว่าอันนี้
อืมโอเค เรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมากินนะ
พ่อทำไมเหรอทำไมเหรอ
เดี๋ยวเอาแช่ตู้เย็นลูกไป
ไปแช่ตู้เย็นกัน
ค่อยยังไม่บอก
อ่ะ
ไปไปจะทำ
ไปเปิดตู้เย็นเลย เปิดตู้เย็น
เดี๋ยวไว้เรามานั่งทำบาร์บีคิวช่วยกันส่วนปูต้อด้วย โอ้โห เต็มเลย
น้ำเต็มเยอะเลย
โอ้
กล้องใส่เหรอ?